เมนูเปิบพิสดารที่เกิดขึ้น บางคนไปรับประทานคางคก แต่ต้องเน้นย้ำนะครับคางคกนี่รับประทานไม่ได้เพราะว่าล่าสุดมีกรณีที่จังหวัดน่าน ชาวบ้านเขาไปจับคางคกมากินทั้งเนื้อคางคกไข่คางคกปรากฏว่าต้องหามส่งโรงพยาบาลห้ารายนะครับ
ครับ คือเหตุเกิดเมื่อวานนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีผู้สูงอายุท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีเสียชีวิตนะฮะคือเอาคางคกเนี่ยมาย่างกินกันแล้วปรากฏว่ามีเด็กๆด้วยเด็กไม่ได้กินนะฮะคางคกแต่ว่าเด็กเอาไก่เอาเนื้อไก่ไปย่างบนตะแกรงปิ้งเดียวกันกับที่เคยปิ้งคางคกปรากฏว่าเด็กก็มีอาการอาเจียนเหมือนกันคาดว่าน่าจะมีสารพิษบางอย่างตกค้างอยู่ที่บริเวณตะแกรงนะฮะ
ครับ ห้า ครับ
เมื่อวานนี้นายแพทย์ของสาธารณสุขจังหวัดน่านคุณหมอนิพนธ์พัฒนกิจเรืองก็บอกว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอทุ่งช้างลงไปที่เกิดเหตุนะฮะที่หมู่บ้านประดู่ไปเก็บตัวอย่างของซากคางคกที่เอามาปิ้งทานกันในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบปรากฏว่าในตัวคางคกเนี่ยมีสารพิษอยู่แล้วนะครับสารตัวแรกก็คือบูฟากิน สารตัวที่สองคือโบโฟท็อกซิน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของบูโฟเทนนินทั้งสามตัวมันสามารถพบได้ในผิวหนังในเลือดในเครื่องในแล้วก็ไข่ ตัวสามทั้งสารพิษสามตัวมันจะมีผลต่อระบบประสาทมีผลต่อระบบทางเดินอาหาร
ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันรับไปเยอะๆมันมีโอกาสทำให้หัวใจล้มเหลวฉับพลันแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาและที่สำคัญคือถึงแม้จะปิ้งจะย่าง
ครับ ครับ
จะอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตามความร้อนไม่สามารถที่จะทำลายพิษพวกนี้ได้นะครับ
ครับคุณหมอก็เลยเตือนประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ชอบเมนูเปิบพิสดารนี่แหละครับทั้งคางคกไข่คางคกห้ามกินนะครับและถ้าเกิดได้รับพิษจากคางคกให้รีบไปที่โรงพยาบาลและก็ปฐมพยาบาลโดยเร็วที่สุดครับคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประดู่คุณยอดเสียงกองบอกว่าคือผู้สูงอายุ ที่เสียชีวิตเนี่ยแหละครับจับคางคกตัวใหญ่มาได้ตอนฝนตกเลยนึกเมนูขึ้นมาทำคางคกปิ้งในตัวคางคกมีไข่ด้วยครับก็เลยชวนมากินพร้อมกับแกล้มเหล้ากินไม่ถึงชั่วโมงแน่นท้องท้องเสียหายใจไม่สะดวกญาติก็ต้องหามส่งโรงพยาบาลในนั้นมีน้องอายุ หกถึงเจ็ด ขวบไปด้วยนะครับเพราะว่าตามที่คุณนัทเรียนคือเอาเนื้อไก่ไปปิ้งบนส่วนที่ปิ้งคางคกด้วยก็เลยได้รับสารพิษนะครับเน้นย้ำคางคกไม่ใช่สัตว์ที่คนทั่วไปเอามากินได้ แม้ว่าจะเคยมีคนเคยรับประทานมาแต่ว่ายังเสี่ยงอยู่มากนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่ารับประทานเลยคางคกครับ
อืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดเมนูมันพิสดารมากจนเกินไปก็หลีกเลี่ยงเอาก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
สัตว์บางอย่างถึงแม้ว่ามันจะ สามารถทานได้แต่บางทีมันก็มีพิษอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นปลาปักเป้าขนาดคนที่จะเอาปลาปักเป้ามาทำเนี่ยยังต้องมีใบอนุญาตเลย
ครับ อืม
อันนี้คางคกซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่ามันมันมียางมันมีพิษเนี่ยนะฮะมันสามารถปล่อยพิษได้
ครับ
ถ้าทำไม่ดีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพิษมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ห้า ครับชื่อเมนูบอกอยู่แล้วเปิบพิสดารนะครับบางเมนูไม่ต้องพิสดารหรือลดผลมากก็อร่อยได้นะครับ
เออ